มาชิม Baby Fat กะลองของ souri กันค่ะทุกคนไซส์จิ๋วคือแบบน่ารักมากเขาเรียกกันว่าน้องจิ๋วหลิวนะคะได้กินแล้วค่ะทุกคนน้องจิ๋วหลิวจาก souri อันนี้คือน้องเขามาเป็นแบบเป็นหนังสือแบบน่ารักมากคือเป็นมาการองไซส์จิ๋วนะมีทั้งหมด หก รสนะคะ ทั้งหมดนะคะเป็น หก รสชาติที่ขายดีของ souri เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Fat กะลองไซส์ปกติเดี๋ยวนี้จะมาเทียบให้ดูนะคะว่า สองไซส์นี้เขาต่างกันแค่ไหน Fat กะลองกับ Baby Fat กะลองค่ะนี่นะคะเป็นรส Birthday คือแบบจิ๋วจริงคนดูความต่าง จิ๋วจริงๆอ่ะนี่ให้ดูนะใครอยากได้เป็นคำเล็กๆนะคะ ก็ลองซื้อแบบนี้มาชิม นี่เราหยิบรสนี้ก่อนเลย Birthday เป็นรสที่ขายดีนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบซื้อให้กันในวันพิเศษ ชิมกันว่าไซส์เปลี่ยนแต่รสชาติยังเหมือนเดิมไหม อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะ Fat กะลองหรือ Baby Fat กะลองก็คืออร่อยทุกรสชาติแน่นอน เราจะบอกว่าใครที่เป็นแบบแฟนคลับของ souri นะคะ ที่ชอบเก็บกล่อง souri พูดเลยว่าคอลเลกชันนี้คือห้ามพลาดเพราะว่ากล่องเขาน่ารักมาก มีความแบบพาสเทลสวยงาม เป็นหนังสือเราสามารถแบบเก็บเอาไว้แบบตั้งโชว์ได้ แล้วเขาก็มีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ น่ารักมาก เวลาที่ใส่แพ็กเกจลงไปนะคะ ก็จะมีความน่ารักเหมือนเป็นสมุดเลย ก็ใครหาของขวัญในวันพิเศษอยู่ อย่าลืมไป F กันเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดมาก